เกือบจะหมดแล้วครับอีกสองชุดก็หมดแล้ว
เอาชุดสามสิบครับ
ครับผมได้เลยครับ
สามสิบบาทก็มีเหรอ
สิบสามสิบบาทมีครับแต่ได้สิบไม้
เอาเอาสามสิบก็พอครับสามสิบก็พอ
โอเคสามสิบ
เนาะคงเราคงไม่กินเยอะหรอกเนาะ
สามสิบก็ได้
อ๋อนี่คือปิ้งมันเรียบร้อยแล้ว
ปิ้งไว้ตะกี้นะครับเพิ่งเก็บเตาตะกี้นี่
อ๋อโอเค
เพิ่งเก็บเตาตะกี้นี่
นี่ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านแม่แต๋วครับ
ป้าแต๋วหมูสะเต๊ะ
ป้าแต๋วหมูสะเต๊ะ
เจ้าเก่าชุดละสามสิบสี่สิบ
ใช่
แต่เดิมขายอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
ใช้ตัวนี้ครับสามสิบกว่าปีแล้ว
ตรงตรงนี้นี่ที่เขาเรียกว่าที่ไหนเผื่อคนต่างจังหวัดมาจะได้มาถูก
อ๋อนี่เขาเรียกว่าไอ้อะไรนะเดี๋ยว อ่า หนองเส่งหนองเส่ง
หนองเส้ง
ร้านบ้านหนองเส่ง
บ้านหนองเส้ง
ใช่
อำเภออะไรอำเภอเมือง
อำเภอเมือง หนองเส่ง
อันนี้ด้านนี้ขายอะไรครับเนี่ย
อันนี้ขายลูกชิ้น
ลูกชิ้น
<laughs> ลูกชิ้นทอด
ผมหยิบไปได้เลยนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเอาแตงไหม
อ๋อ ครับ
ยัง หยิบได้เลย สามสิบ
โอเค
ครับ
โอเคฝาก ฝากวางที่โต๊ะนะพี่จ่ายตังค์โอเค
ก็ได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวจ่ายตังค์แป๊บนึงนะ
ครับ ครับ เออไอ้นั้นนั่งตัวไหนเนาะสามที่สามตะกี้นี่ มาจากไหนครับนี่
ขอนแก่นครับ
อ๋อขอนแก่นบ้านอยู่ขอนแก่นได้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ มาเรียนที่นี่หรือว่ามาเที่ยวหรือมา
มาเที่ยวมาเที่ยว
มาเที่ยวแล้วกลับเมื่อไหร่
ขอสวัสดีครับผมอยู่ที่ร้านข้าวซอยก๋วยเตี๋ยวสามบาทเป็นยังไงครับเหลืออยู่สามบาทเอง ก็ดูที่เมนูครับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสามบาทเท่านั้นครับ แหม เอาอะไรครับพวก พวกเราเอา
ครับ มีเลย
เอามาทีละสิบเลยไหม
เอ่อพี่ลองสั่งอย่างละสองอย่างละสามอะไรเงี้ยก็ได้เพราะว่าเขาทำเร็วเหมือนกันครับ
เออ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  โอเคงั้นเอา เอาเอาอะไรพี่จะได้ไปสั่งให้
อ่าเดี๋ยวจะมีใบนี่ครับเราเขียนสั่งได้เลยนะครับ
อ๋อโอเค อ่ะลองลองลองสั่งเป็นยังไงเดี๋ยวพี่เอาไปส่งเลย
น้ำที่นี่แก้วละห้าบาทนะฮะ
แพงกว่าก๋วยเตี๋ยวนะ
อ่าจะเป็นแก้วแบบกลางๆอ่ะพี่
เอาสั่งของสั่งของเจ้าก่อนของน้องก่อนเลย
อาจจะต้องใช้สองแก้ว ได้เลย เดี๋ยวว่าอะไรดีวะ
บัวอะไร โอ้โห
อ่า
โดนเผามาเลย
บะหมี่บะหมี่เหลืองสิบบาทนะครับลืมบอก
อ๋อบะหมี่เหลืองสิบบาท
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นพวกเนี่ยใหญ่เล็กหมี่ขาว
เส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่
ก็จะสามบาท
หมูเนื้อ ก็ we are here at uh noodle the cheapest one at I think in Thailand only three บาท ก็เท่าไหร่อ่ะสาม หนึ่งดอลลาร์มันสามสิบบาทอันนี้มันก็ศูนย์จุดหนึ่งดอลลาร์ใช่
<laughs> ใช่ก็สิบถ้วยได้ดอลลาร์พี่
ใช่ ten for one dollar ครับ
น้ำตกเนื้อ เอามาสี่ก่อนแล้วกันเล็กน้ำตกเนื้อสี่
อ่าเล็กน้ำตกเนื้อสี่
ครับพี่อะไร
พี่เอาเล็กนั่นแหละ
เล็ก
ตกหมูไหม
ตก หมูเท่าไหร่ครับ
โบกเลยอะไร เล็กบะหมี่
กิน เล็กหมู
อ่าเล็กหมู
สามพอ
น้ำตกเปล่า
เอาสี่เลยเท่ากันเลย
สี่ก็ได้
ไม่ตก ตกเปล่า
ตกไม่ตกก็เหมือนกันมั้ง
ไม่เหมือนดิน้ำตกก็น้ำตกเลยไม่ตกไม่
เอาตกสองไม่ตกสองแล้วกัน
อ่า
อ่าโอ้ตามนั้น
พี่เอาสี่ใช่ไหมครับงั้นเอา
ไม่ไม่ตามนั้นแหละตกสองไม่ตกสอง
พี่เหมือนกัน
เออ
งั้นก็เป็นสี่แล้วก็เล็ก
เออ
ไม่ตกอ่ะเป็นน้ำใสดีกว่า
เออ
น้ำใสหมู
อ่า
สี่โอเคน้ำอะไรครับ
เอาแค่นี้ก่อนนะหรือไง
น้ำน้ำพี่ลองสั่ง มาแก้วหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวพี่รู้
ได้ได้เอาอะไรอะชาเหรอ
แล้วแต่เลยถ้าพี่อยากกินชาอะไรนี้โอเลี้ยงก็ได้แต่น้ำโอเลี้ยง
ชาชาชา
ชา
หนึ่ง
โบโบน้ำอะไร
ฮะ
โบน้ำอะไร
น้ำชาชา ชาสอง
ชา ชาสอง โอเคครับ
มาพี่ส่งเลย
ไปครับนู่นเลย
สามบาทครับ เสียบเสียบบินตรงนี้เหรอครับ
เอาลง เนี่ยค่ะอยู่ในตู้เย็น
อ๋อถ้วยนี้เหรอครับสามบาท ถ้วยนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอ้น่ารักดี ทำไมแยกกันด้านนี้เป็น น้ำตกเหรอเนื้อ
ไม่ใช่ครับเป็นน้ำ
อันด้านนี้เนื้อด้านนี้หมูโอเค ข้างหน้านี่เป็นคุณคุณยายนี่เป็นเจ้าของ
ครับคุณแม่เจ้าของร้าน
แม่เจ้าของร้าน คุณแม่ ร้านเปิดนานยังครับ
นานแล้วเจ้า
กี่ปีแล้วเจ้า
ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ เกือบจะสามสิบละ
สามบาทตลอดเลยเหรอ
ค่ะ ตลอด
โอ้ แล้วจะได้กำไรยังไงอ่ะทำไมถูกจัง
โอ้มันก็อยู่ถูๆไถๆกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
อืม ก็อยู่มันขายถูกกันเนาะ
โอ้ เออ โอ้มีดารามากินเต็มเลยเนาะ
ดารามาเยอะอะ
เหรอ ขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหมลีลากันอันนั้นหน่อยได้ไหม
แล้วก็ค่ะ
ได้นะ
เข้าไปดูเลย
ข้าวซอยก็มีเหรอพี่
นี่ครับ
นี่นี่ข้าวซอยเนาะ
ครับ
ซอยไก่
ไก่มีไก่มีหมู
อืม
แล้วก็ลูกชิ้นเนื้อ
สามบาทเท่านั้น
ข้าวซอยนี่เป็นยี่ห้าครับ
อ๋อถ้าพิเศษยี่สิบห้า
ครับ
โอ้ยสามบาทก็เอาแล้ว ผมสั่งไปสิบสองถ้วยเดี๋ยวรอชิมที่โต๊ะครับว่าจะกินเอ่อข้าวซอยอีกนิดหน่อย โอเคครับ thanks for watching ก็นี่ครับก๋วยเตี๋ยวสามบาทครับอ่า ten for one dollar ครับก็สั่งมาสิบอย่างอ่ะเอาไหนก่อน
ครับ
แล้วหยิบจับไปเลย
สังเกตง่ายๆ คือท่านเนื้อจะเป็นลูกชิ้นนะหมูจะเป็น
อ๋อเป็นเป็นหมูสับ
กระดูกใช่แล้วครับ
อ่ะ ลุยเลย ดื้อดื้อเขาฟังเพลงอีสานกันนะ
<laughs> คงแล้วแต่เจ้าของร้านครับพี่
อ๋อชาชาเป็นแบบนี้
ใช่คือมันแก้วนิดเดียวห้าบาท
five บาท
ใช่
เอาไงดีแจกอาวุธเลย
นี่เลยแจกเลยของกู ขอบคุณครับพี่ อ่าฝั่งนี้ก็มีพี่ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ โอเค
อ๋อได้ละขอบคุณครับ
ก็จะลอง เส้นเล็กหมูก่อน นี่ครับเส้นเล็กหมู pork noodle ช้อนเดียวจริงๆครับ
คำละสามบาท
อร่อยว่ะ อร่อย หวาน หมูผ่าน
ครับ
โค้ก
นี่ครับเนื้อ
ผ่าน
เล็กนะครับ
อันนี้เขาลืมใส่มาให้หรือเปล่าเนี่ย
น่าน่าจะใช่ครับ <laughs> อ่ะแล้วเนื้ออันนี้เนื้อครับเดี๋ยวผม
หรอ beef How about beef แล้วก็นี่เป็นน้ำใส อันนี้น้ำตก น้ำตก is a with uh pork blood and uh beef blood อันนี้เป็นน้ำใสครับก็ original pork noodle น้ำตกอร่อยกว่า
ใช่ไหม
I prefer with uh pork blood the black one.
อ๋อนี่เนื้อเราอยากกินอีก
อืมไม่เป็นไร
กินประมาณสามชามในเกี๊ยว
ผมกินสามเองเหรอ
อ่ากินสามก่อนเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่มถ้าอยากกินอีก
ดูแล้วกัน
อยากกินเป็นด้วย
อันนี้พี่ครับ
ครับผม พี่ไปสี่แล้วเนี่ย
ไอ้ก๊อตมันกินสามดิ
แป๊บเดียวเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่สั่งเพิ่มก็ได้
พี่ลองข้าวซอยดีกว่า
อืม จานใหญ่อยู่นะพี่ข้าวซอย
ใช่ใหญ่อยู่นะ
อร่อยครับสามบาท Thanks for watching อ้าว เดี๋ยวจะไปสั่งข้าวซอยอีกจานนึงครับ
นี่นะ มันจืดอ่ะ
นี่เป็นหมูสเต๊กครับ ของคุณลุงเมื่อกี้ลองหน่อย สามสิบบาทได้สิบไม้ตกไม้ละสามบาท อร่อยแป้งเลือกชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย เอาอะไรเพิ่มพี่ไปสั่งทีเดียวเขียนดีกว่า
โบโบอะไรเพิ่มไหม
คิดไม่ออกว่ะ
อันนี้ออกเผ็ดๆครับ spicy sweet Thanks for watching ครับ ผ่านครับ ไม้ละสามบาทครับหมูสเต๊ะ ten for one dollar of หมูสเต๊ะ or pork steak
มีกันนะมั้ง ได้ครับ นั่งโต๊ะไหนนะครับ
นั่งโต๊ะ
โต๊ะโต๊ะหนึ่ง
เออ อยากดูวิธีการทำอ่ะ โชว์หน่อย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ ให้คน ให้คนสวยมาทำ
ได้ได้ นี่เหรอคนสวยคนนี้เหรอ
ครับ
ทำข้าวซอยให้กินหน่อยข้าวซอยเนื้อ
เอาแค่หนึ่งอ่ะ
โอ้นี่เนื้อเนาะ อ๋อลวกแป๊บหนึ่งแล้วก็เอามาใส่เนื้อทางนี้ อันนี้เสร็จแล้ว
ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ตัวไหนคะ
โต๊ะหนึ่งครับ มาแล้วครับข้าวซอยเนื้อ ถ้วยนี้เท่าไหร่นะ
ครับ เออข้าวซอยเหรอยี่สิบห้าครับพี่
ยี่สิบห้า
ซอยยี่ห้า
ครับ
มันเป็นเส้นบะหมี่ด้วยพี่เลยแพง
อร่อยว่ะ รสเผ็ด A little bit spicy. I recommend um ข้าวซอย beef beef noodle. ก็นะครับข้าวซอยมันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทครับ only twenty บาท จัดการให้หมดไปเลย
ที่ไหนวะ
Black Mountain
แล้วทำไมเรื่องนี้เนี่ย
อ่า
อ๋อ
เออเขาไม่มีกระดาษทิชชู่ให้เนาะ
ต้องไปขอตรงป้าพี่เอาบ้านผมมาให้
เออเอาให้หน่อย แสงตกว่าจริง นี่ก็คือคือไอติมโบราณที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสามบาทครับสิบบาทเท่ากับแท่งหนึ่งเท่ากับก๋วยเตี๋ยวสามชาม นี่แล้วกัน อันนี้เดี๋ยวคิดรวมกันกับ ครับ ได้เลยโอเค
มันมีนี่ไงไอ้เนี่ยพี่คนเนี้ยเขาบอกให้กูไปปั่น
อืม
เนี่ยถ้าไม่ปั่นอ่ะออกตัวอีกนานแน่ออกตัวต้องออกตัวกูบอกอ่ะกูออกเลยก็ได้
เออ
ลองดูครับว่าอร่อยสู้ร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าคุณลุงไหม
ร้านไอติมหน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
อืม พูดผิดพูดถูกแล้วตอนนี้
อร่อยจัด
อันนี้เป็นแบบเป็นถังครับ อันนี้เป็นเป็นแท่งสมัยก่อนเลยนะนี่นี่เนาะ
ใช่พี่เขาเรียกไอติมโบราณ
นี่ไอติมโบราณครับ the traditional ice cream this is uh, the the new one โอ้เลือกได้ถูกอันด้วยนะตัวดำนะ
<laughs> แกะยากเลย
เออแกะไม่เป็นนะดิปกติมันน่าจะแกะง่ายนะ
กระดาษกินหน่อยๆไม่เป็นไรมั้งพี่
เออกินกระดาษไปนิดนึง
อันไหนเป็นกระดาษพี่เอาไอ้ห่างช้อนขูดก็ได้พี่เนี่ย
เออ
เอาไหม
นี่แหละมันเป็นเสน่ห์ นี่คือเสน่ห์ต้องกินกระดาษเข้าไปนิดนึง มันจะเป็นรสแบบโบราณโบราณไง
มันมีแล้ว
เออ มีกระดาษหน่อย ไม่เป็นไร ตัวนี้เขาเหมือนเขาใช้คนคนเผ่ามาเยอะนะ คนแบบ
ที่เนี่ย
มุ้งแมว
ใช่พี่มันค่าแรงเขาถูก
ใช่ไหม สองสามร้อยอะมั้ง
ไม่พี่ชั่วโมง
ชั่วโมงประมาณยี่สิบยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบบาท
ค่าแรงของ
แล้วทำงานอึด
ต่างด้าวที่นี่อะไรเงี้ยครับ
ทำเป็นชั่วโมงอ่ะ
ครับ
ก็แล้วแต่ที่ตอนที่ผมหาหาพนักงานร้านผมเนี่ย มีพี่เขาถามจะเอาต่างชาติไหมอะไรเงี้ยแต่จะพูดไม่ค่อยได้นะ แต่พวกเนี้ยสู้งานอึด
ไม่เหมือน ก็นี่คือ traditional เชียงใหม่ไอศครีมครับ เป็นไอติมโบราณแล้วเห็นที่เชียงใหม่ที่เดียวครับ ก็อ่ะลองชิมให้ดูหน่อยเป็นขนมปังประกบสองอันอ่ะ
ครับ ครับไอติมกะทิ
แปลกหน้าตาแปลกดีโอเค
ครับโอเค
อันนี้ราคาเท่าไหร่
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาท twenty บาทครับรสชาติเป็นไง
ครับ อร่อยครับอ่า
โอเค เดี๋ยวมาลองสั่งมั่งว่าจะลองเป็นถ้วย
ครับผม
ลุงเอาใส่ถ้วย
ยิ่งขึ้น
อืม
ขึ้นนะคะก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับใยอาหารกันก่อนเลยค่ะ ถ้าจะเข้าใจง่ายๆคุณครูก็ขออธิบายเลยว่าใยอาหารก็คือส่วนของอาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละวัน แต่ร่างกายไม่สามารถย่อยมันได้ และก็ใยอาหารนี้แหละนะคะจะถูกขับออกมากับการขับถ่ายกลายเป็นอุจจาระ แล้วก็ใยอาหารนี้เองนะคะที่ไม่มีส่วนผสมให้พลังงานหรือว่าสารอาหารอะไรเลย ซึ่งจะพบในเฉพาะพืชเท่านั้นค่ะ ประโยชน์ของใยอาหารนะคะจะเห็นได้ว่าใยอาหารเนี่ยไม่ให้สารอาหารและก็พลังงานของร่างกาย
แบบนี้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบบาท
แต่ประโยชน์ของมันมีอยู่อย่างหนึ่ง
นี่ครับ
ซึ่งประโยชน์หลักๆก็คือช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น เป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับอุจจาระ ซึ่งทำให้ลำไส้ใหญ่บีบตัวมากขึ้น ท้องก็จะไม่ผูกค่ะ และการที่ท้องไม่ผูกนั้นสามารถลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งลำไส้
ขอบคุณนะครับ อาจารย์อร่อยดีนะ เผ็ดดี อาจารย์เนี่ย ไหนลองดูสิครับว่าทางทีมงานผมโกหกหรือเปล่า อร่อยจริงไหมครับ อืม อร่อยจริง กะทิหอม Thanks for watching ครับ กะทิ เอ่อ ไอศครีมกะทิหน้าก๋วยเตี๋ยวสามบาท